สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็จบกันไปนะครับ งานเฉลิมฉลอง งานส่งท้าย งานบอกลานะครับ งานสดุดีนะ ความดีความชอบทั้งหลายนะครับของบอสของเราเจอร์เกนคล็อป ก็มีพิธีนะครับกล่าวอำลากันนะครับหลังที่จบ <coughs> แมตช์สุดท้ายนะครับของพรีเมียร์ลีกประจำปี 2023-2024 นะลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอวูฟแฮมป์ตันแล้วก็ชนะไป 2-0 นะครับ <coughs> ก็รูปเกมคงไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ชนะการเล่นในบ้านนะแล้วก็มีภารกิจที่ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับวันสุดท้ายของการคุมทีมของบอสเจอร์เก้นคล็อปของพวกเรานะของบรรดานักเตะด้วยนะของโค้ชของผู้จัดการหรือว่าจะเป็นพ่อของใครหลายๆคนนะนะครับมันก็เลยเป็นภารกิจที่ต้องทำให้สำเร็จให้ได้ก็คือส่งท้ายด้วยชัยชนะแล้วก็เป็นไปอย่างนั้นนะครับ 2-0 ก็ถือว่าวูฟไม่ทำให้งานกล่อยนะครับตัวลิเวอร์พูลเองก็ไม่ทำให้งานกร่อยนะทีมนักเตะเองนะครับก็ต่อสู้นะจนเอาชัยชนะมาเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายให้เจอเกนคล็อปได้นะครับลองคิดดูถ้าถึงแม้มันจะไม่มีความหมายแล้วนะครับแมตช์สุดท้ายแต่ว่าถ้าหลุดไปแพ้หรือเสมอเนี่ยมันก็จะดูกล่อยไปนิดหนึ่งนะครับแต่ก็โอเคนะครับได้ผลชัยชนะตามที่ต้องการนะครับงานเฉลิมฉลองมันก็เลยพาให้ไปถึงอารมณ์นะครับมันก็เลยไปสัมผัสถึงอารมณ์นะครับอันซาบซึ้งนะในท้ายที่สุดนะครับก็มีการบอกลานะครับมีการตั้งแถวต้อนรับนะครับทั้งตัวนักเตะเองนะครับแล้วก็ชุดสตาฟโค้ชนะที่จะต้องอำลาทีมไปนะครับนักเตะก็มีติอาโก อาคันทาร่านะครับโจเอมาติฟนะครับที่จะต้องโบกมือลาลิเวอร์พูลนะครับโอเคติอาโก้นี้ก็น่าเสียดายนะครับเป็นผู้เล่นที่ มีพรสวรรค์สูงนะฝีเท้านี่ก็ถือว่า world class นะครับแต่ว่ามาอยู่กับเราก็เล่นได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นะครับช่วยทีมไม่ได้มากเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บ ส่วนโจเอลมาติปเองนี่ก็ถือว่า ถ้าสำหรับตัวผมนะ ถือว่าเป็น ตำนานคนหนึ่งเลยแล้วกันเป็นกองหลังตำนานคนหนึ่งเลยที่มาจับคู่กับฟานไดแล้วมันกลายเป็นกำแพงเหล็กกำแพงหิน นะครับในยุคที่พีคๆอ่ะโอ้โห คลีนชีทเป็น10นัดอ่ะ นะครับแล้วก็ยิงยากมากนะครับด้วยการเล่นอันแข็งแกร่งของฟานไดนะครับแล้วก็ การ ดักทางนะครับการ ไล่บี้บอลของมาติฟเนี่ยมันเข้าคู่กันมากนะครับในช่วงที่พีคๆของทั้งคู่นะ มาติฟเองเนี่ยเป็นกองหลังที่ราคาไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับแต่ว่าซื้อมานี่โคตรคุ้มอ่ะ นะครับก็จัดว่าถ้าสำหรับผมนะ จัดอยู่ในระดับตำนานระนาบเดียวเกือบระนาบเดียวกับฟานไดเลยแหละ นะครับเพราะว่าฟานไดโอเคเราทุ่มทุนซื้อนะครับ แล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าวิเคราะห์ของ ทีมงานหลังบ้านนะ ได้ตัวเก่งมาส่วนมาติฟนี่ก็ถือว่าเป็นผลงานชั้นยอดนะครับที่ไปเอาตัวมานะครับจากนักเตะที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรเลยนะครับแต่มาเล่นเข้าคู่กับฟานไดกันได้เนี่ยสุดยอดมากนะครับ ก็จบ นะครับโบกมืออำลากันไปนะครับส่วนทีมงานของเจอร์เกนคล็อปเองก็ แยกย้ายกันไปนะครับ มีเปปเปิ้ลไลเดอร์นี่ผมเรียกชื่อไม่ถูกนะก็ น่าจะไปสานต่อในการเป็นเฮดโค้ช ในการคุมทีมต่อไป น่าจะไปเรดบูลซาวบวกนะครับทีมดังแห่งออสเตรเลียเนาะ ก็เดี๋ยวใครรักใครชอบก็ติดตามผลงานกันนะครับก็ไม่แน่หรอกนะครับถ้าเกิดไปทำทีมดีในอนาคตเนี่ยก็อาจจะเป็นแคนดิเดตที่จะเป็นผู้จัดการทีมเราต่อไปในอนาคตเนี่ยก็เป็นได้ นะครับ ก็สุดท้ายเนี่ยก็มาถึงการ โบกมือลาของเจอร์เก้นคล็อป นะครับก็ บรรยากาศมันเต็มไปด้วยความซาบซึ้งเนาะแล้วก็ นักเตะหลายคนนะครับอย่างฟานได เองเนี่ย ภูผาหินนะฮะกัปตันคนเหล็กของเราถึงกับต้องมีเสียน้ำตาเนาะ กับการที่จะต้องจากลากับเจอร์เก้นคล็อป ตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เองนะครับก็ให้สัมภาษณ์นะ หลังจากที่มีน้ำตาคลอเบ้านะระหว่างยืนร้องเพลง You Never Walk Alone เนี่ยก็ การที่ เป็นเขาได้ทุกวันนี้ มันก็มาจาก การพัฒนา ของเจอร์เก้นคล็อปนะครับที่ ขัดเกลาเจียระไนจนเขาเนี่ยกลายมาเป็นแบ็คขวาที่มีแอสซิสต์เยอะ หรือเป็นผู้เล่นที่สามารถเล่นได้ทั้งแบ็คแล้วก็เป็นเพลย์เมคเกอร์ ในแนวลึกนะครับ นอกจากขัดเกลาฝีเท้าบ่มเพาะฝีเท้าเนี่ยแล้วก็เห็นความสำคัญเห็นศักยภาพแล้วเนี่ยนอกสนามเองนะครับก็ขัดเกลาด้านจิตใจ นะขัดเกลาด้านการเป็นคนนะครับการประพฤติตัว นะครับ ที่จะอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะการทำงานเป็นทีมเนี่ยเทนก็พูดถึงคล็อปเนี่ยเปรียบเสมือน นอกจากจะเป็นโค้ชแล้วก็เหมือนเป็นพ่อด้วยนะครับที่ดูแลเขาทำให้เขาเป็น อย่างทุกวันเนี้ยทั้งในและก็นอกสนามนะครับ ก็เสียน้ำตากันไป อันนี้เนี่ยก็เป็นความรักความห่วงใยที่มีให้กันเนาะ ร่วมงานร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาจาก ถ้าเทนนี่ก็เป็นเยาวชนนะครับถูกดันขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับกลายเป็นผู้เล่นหลักของลิเวอร์พูล นะครับก็ บรรยากาศซาบซึ้งนะครับแล้วมันไฮไลท์มันก็มาอยู่ตรงที่ การกล่าวสุนทรพจน์เนี่ยนะจากลาของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย เจอร์เก้นคล็อปนะครับเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ โอเคเขาไม่ใช่โค้ชที่วางเทคนิคได้ดีเยี่ยมนะ มีการเปรียบเทียบ หลายคนก็บอกว่า เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเป็นโค้ชที่เก่งเรื่องการวางเทคนิควางเกม นะครับการปรับเปลี่ยนเทคนิคระหว่างเกมให้ทีมมีชัยชนะเนี่ย การ coaching เนี่ย เขาให้เป๊ปอยู่เป็นอันดับหนึ่ง นะครับแต่ว่า มาริโอเกเซ่ที่เคย ผมพูดถูกไหมชื่อนักฟุตบอลนะครับที่เคยร่วมงานทั้งเป๊ปและก็คล็อปเนี่ย บอกว่าโอเคเป๊ปเนี่ยเป็นคนที่เก่งด้านเทคนิคแต่คล็อปเนี่ยเป็นคนที่เข้าถึงนักเตะ แน่นอนนะครับด้านฝีมือเนี่ยก็ พอๆไล่เรียกกันแต่ก็แน่นอนอาจจะเหลื่อมล้ำกันอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ด้านการดูแลสภาพจิตใจ การเข้าถึงจิตใจของนักเตะเนี่ย เขายกให้คล็อปเนี่ยเป็นเหมือนพ่อ มันหมายความว่านอกจากในสนามแล้วเนี่ย จากการที่เราได้รับค่าเหนื่อยนะฟุตบอลค่าตัวแพงๆโค้ชได้รับค่าเหนื่อย แพงๆเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะทำหน้าที่เฉพาะในสนามเสร็จแล้วต่างคนต่างไปแต่ยังมีการติดต่อเชื่อมสัมพันธ์นะครับการเป็นห่วงเป็นใยและดูแลซึ่งกันและกัน นะครับ ดูแลสารทุกข์สุขดิบนะทั้งในและนอกสนามเพราะว่าคนเราเนี่ยมันไม่ใช่จะมีแต่ว่าทำงานในหน้าที่ทำงานในหน้าที่แต่ข้างนอกสนามเนี่ย มันก็เป็นชีวิตอีกครึ่งหนึ่งนะครับที่มัน ด้านครอบครัวด้านปัญหาครอบครัวต่างๆนะครับการกินการอยู่การใช้ชีวิต ปัญหาเรื่องเงินหนี้สินต่างๆมันก็มีผลกระทบ ย้อนกลับมานะครับถึงผลงานในสนามเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยไม่ได้คุยแต่เรื่องงานนะครับ ถามสารทุกข์สุขดิบคุยปัญหาเปิดอกเปิดใจ หรือช่วยเป็นที่ปรึกษาเนี่ยในหลายๆเรื่องสำหรับนักเตะอันนี้แหละครับที่มันเป็นสิ่งที่มันทำให้ทีมเนี่ยกลมเกลียวหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนครอบครัวนะครับ นี่นะครับจะทำให้ไม่รักเขาได้ไงเจอร์เก้นคล็อป ทีนี้ก็มาถึงสิ่งที่คล็อป ฝากพวกเราไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นบรรดานักเตะหรือว่า แฟนบอลทั้งในสนามแล้วก็ทั่วโลกเลยนะครับก็คือสุนทรพจน์ที่แกกล่าว ครับคล็อปเป็นคนที่มีวาทศิลป์นะครับในการพูดคุยและก็แก้สถานการณ์ นะครับโดยใช้คำพูดนี่แหละนะครับแล้วก็ยังเป็น คนที่เปรียบเทียบเปรียบเปย แล้วมันมองเห็นภาพ มันทำให้เข้าใจได้ง่ายๆนะครับในสถานการณ์ต่างๆและบางทีก็เห็นทางออกด้วย สติปัญญาของตัวเราเองแต่แกจะเป็นคนชี้แนะ นะครับ สิ่งที่เขาพูดผมจะเรียบเรียงไม่พูดคำว่าเรียบเรียงแล้วกันเพราะว่าไม่ได้เก่งนะครับในเรื่องการแปลภาษาอังกฤษอันนี้ก็ฟังมาจากหลายๆคลิปนะครับหลายๆ commentator หลายคนนะครับหรือยูทูบเบอร์หลายคนที่เขาแปลให้มาก็มาพูดในความเข้าใจของตัวเองเนาะ ขนาดจะไปเนี่ยแกก็ยังฝากอะไรดีๆให้กับพวกเรานะคล็อป อย่างแรกเลยที่เห็นคือการส่งไม้ต่อนะครับ การเขาเรียกว่าอะไรนะ ส่งไม้ต่อให้กับ คนต่อไปที่จะมารับหน้าที่ต่อนั่นก็คืออาร์เนอร์สล็อตนะครับอันนี้ก็ตรงๆเลยก็คงจะใช่แน่นอนนะครับไม่น่าจะพลาดละเพราะคล็อปแกเอ่ยชื่อมา แกเขาเรียกว่าอะไรนะมา ละลายพฤติกรรมนะ ไม่ให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัย นะครับแล้วก็ไม่ให้เกิดรอยต่อระหว่าง แฟนบอลนักเตะแล้วก็โค้ชคนใหม่นะครับ แกมานำ เชียร์ร้องเพลงอาร์เนอร์สล็อตให้นะครับไกด์ให้เลย นะครับเพราะแกบอกว่า ผู้แฟนๆเนี่ยร้องเพลงเชียร์กันและแกอุตส่าห์ขอมาไม่ให้ร้องในหลายๆสัปดาห์เนี่ยก็ได้มีสมาธิในการ ควบคุม ลูกทีมนะครับแล้วก็ สู้ศึกในช่วงบั้นปลายของพรีเมียร์ลีก แต่ก็ กองเชียร์ก็ร้องให้แกตลอดนะครับ แกก็มาละลายพฤติกรรมนะครับแกร้องนำเชียร์ของอาร์เนอร์สล็อตให้เลยนะครับแล้วก็บอกว่า มันจะดีแค่ไหนนะครับถ้าพวกเรา พร้อมที่จะมีความเชื่อ นะครับสิ่งที่คุณเชื่อที่คุณศรัทธาในตัวของผมเนี่ย นะครับ ของตัวของเจอร์เก้นคล็อปนะที่มันเกิดขึ้นหลายๆคนบอกว่าแกมาเปลี่ยนจาก ผู้ที่สงสัยให้กลายเป็นผู้ที่มีความเชื่อเป็น believer เป็นผู้มีศรัทธา ครับแต่แกบอกว่าแกไม่สามารถไปทำให้ทุกคนมีความเชื่อและศรัทธาในทีมได้ สิ่งนั้นน่ะมันเกิดเองในตัวของทุกๆคน ของกองเชียร์ทุกๆคน เกิดขึ้นเองในใจของ The Kop ทุกๆคน เพราะฉะนั้น ความเชื่อที่มันเกิดขึ้นความศรัทธาที่มันเกิดขึ้นพลังงานด้านบวกทั้งหลายที่ส่งให้กับสโมสรทีมฟุตบอลลิเวอร์พูลเนี่ย มันเกิดด้วยตัวคุณเอง เพราะฉะนั้น ถ้าเปิดฤดูกาลมาเนี่ยอย่ามัวแต่เคลือบแคลงสงสัย ใช้ความเชื่อที่คุณมีนะผลักดันทีมต่อไป พร้อมลุยทันที ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น พวกเราต้องพร้อมและแกก็บอกว่า ตัวแกน่ะเป็นพวกเดียวกับคุณแล้วนะหมายถึงเป็นพวกเดียวกับกองเชียร์ทุกคนเพราะแกออกจากสโมสรอย่างนี้แล้วไม่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมแล้วแต่จะเป็นกองเชียร์ลิเวอร์พูลเหมือนทุกคนเพราะฉะนั้น เตรียมตัวเราให้พร้อม ศรัทธาที่เรามี เปิดฤดูกาลปุ๊บลุยทันทีไม่ต้องมาตะขิดตะขวงใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับการเปลี่ยนแปลง เรามีหน้าที่ในการเชียร์ก็พร้อมลุยทันทีนั่นคือสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปนะครับละลายพฤติกรรม ของแฟนๆ The Kop กับรอยเชื่อมรอยต่อที่ไปสู่เฮดโค้ช manager ผู้จัดการทีมคนใหม่ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับเจอร์เก้นคล็อปในการกล่าวสุนทรพจน์อำลาเนี่ย นะครับ แกบอกว่า ตอนนี้พื้นฐานของสโมสรดีมาก นะครับ มีเจ้าของสโมสรมีปรัชญาของสโมสรในการทำทีม เป็น step เป็น step วางรากฐานให้มั่นคงไม่ใช้เงินซื้อไม่ใช้เงินเกินตัว นะครับ และแกก็ชอบแนวทางนั้นด้วยที่มันเกิดขึ้นกับทีมมาตลอดที่แกคุมทีม นะครับ รากฐานมั่นคงการเงินมั่นคง นะครับมีความเชื่อมีความศรัทธาของแฟนบอล เป็นไปในทิศทางเดียวกันเป็นครอบครัวเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นทีมเนี่ยยังอยู่ในช่วงที่ดีเพราะฉะนั้นอย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงแม้มัน จะเกิดอะไรขึ้นเราไม่สามารถรู้ได้ แต่ถ้าเรามีทัศนคติที่ดีมีรากฐานที่ดีนะครับของสโมสรและความคิด บวกกับแรงศรัทธาที่เกิดขึ้นความเชื่อที่มีอยู่ มันน่าจะทำให้สโมสรไปต่อในทิศทางที่ดีได้ นั่นแกว่าไว้อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ปัจจุบันเนี่ยสโมสรอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่ในการวางรากฐานระบบทีมที่ดี นะครับเบื้องหลังที่ดี นะครับฐานะการเงินที่ดีปรัชญาที่ชัดเจนในการทำทีมของ เจ้าของสโมสรเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้มั่นใจว่าสโมสรเนี่ยต้องหา สิ่งที่ดีที่สุดที่เหมาะสมที่สุดนะครับมาสู่สโมสรอยู่แล้วเพื่อให้สโมสรเดินหน้าต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นแกจึงบอกว่าพวกเราต้องมีความเชื่อความศรัทธาและลุยกันต่อไป นะครับ แกเป็นคนมีวาทศิลป์นะกล่าวอะไรเนี่ยมันได้จับใจเหลือเกิน นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ แกก็บอกว่า ความรักของทุกๆคนที่มีให้แกความศรัทธาที่มีทุกๆคนแฟนบอลทุกคนที่มีให้แก นะครับ ทำให้แก มีความสุขมากในการคุมทีมลิเวอร์พูล นะครับแล้วก็ มีช่วงเวลาที่ดีนะครับในการคุมทีม และ แกก็จะกลายเป็นแฟนบอล เป็นพวกเดียวกับทุกๆคน และสุดท้าย แกจะไม่เดินเดียวดายครับ I will never walk alone หมายความว่า จะยังมีทุกคน นะครับแฟนบอลทุกคน คนที่รักในสโมสรลิเวอร์พูล ฟุตบอลคลับเนี่ยทุกคน หนุนหลังเป็นเพื่อนเป็นกำลังใจให้กันอยู่เสมอและตลอดไป นี่แหละครับมันเป็นสิ่งที่ทำให้ชายคนนี้เจอร์เก้นคล็อปนะครับ สำหรับผมเนี่ย อย่างที่แกบอกเนี่ย มันใช่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดไหมแกก็ไม่เคลมนะว่ามันคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของสโมสรในช่วงที่แกคุมทีมเพราะยังมีช่วงที่รุ่งโรจน์ สุดยอดอย่างสมัยยุค 80 90 พวกคิงเคนนี่ หรือว่าปู่บ๊อบเพชลี่นะครับที่คุมทีม แต่มันก็ถือว่าเป็นช่วงเวลา ที่ดีที่สุดในสายตาของแฟนบอลอย่างผมเพราะว่ามันอยู่ในช่วงชีวิตที่เรากำลังเจริญเติบโตมาแล้วก็เนี่ย มาถึงวัยขนาดเนี้ยที่อยู่กับลิเวอร์พูลมาก็มีแค่ช่วงของเจอร์เก้นคล็อปเท่านั้นแหละครับที่มันทำให้เราดูบอลสนุก มันทำให้เรามีความภาคภูมิใจในทีมไม่ว่าจะผลจะแพ้ ชนะหรือเสมอเนี่ย แต่เราจะดู วิธีการเล่นวิธีการตอบโต้วิธีการต่อสู้ของทีม ได้สนุกสนาน ได้แบบ ไม่เสียใจถึงจะแพ้ และก็ภูมิใจทุกครั้งที่ชนะ มันจะด้วยมา ซึ่ง หยาดเหงื่อแรงกายของนักฟุตบอลและทีมงานจริงๆนะครับเวลาเราชนะเกมเกมหนึ่งเนี่ยลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมที่เก่งที่ดีที่สุดในโลกนะครับ แต่เป็นทีมที่ ไม่เคยยอมแพ้ และเล่นฟุตบอล ด้วยฟุตบอลจริงๆไม่มีเทคนิคในการที่จะต้องมาถ่วงเวลาไม่มีเทคนิคในการทำฟาวล์หรือเล่นสกปรกอะไรทั้งสิ้นเล่นสู้ด้วยฟุตบอล ถ้าจะแพ้ก็แพ้ด้วย ฟุตบอล นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาที่คล็อปคุมทีม สู้แบบตรงๆสู้แบบซื่อๆซึ่งหน้า ถึงกูจะสู้มึงไม่ได้กูก็สู้เต็มที่ มันมีคำพูดหนึ่งที่ใครแปลแล้วผม ชอบมากนะครับ เราไม่ได้มีทุกๆอย่าง แต่เราใช้ทุกๆอย่างสู้ เราสู้ด้วยทุกๆอย่าง ขออีกทีนะ เราไม่ได้มีทุกๆอย่าง แต่เราสู้ด้วยทุกๆอย่างที่เรามี นี่นะครับเป็นปรัชญาฟุตบอลของลิเวอร์พูล ฟุตบอลคลับเลยนะครับ สู้ด้วยทุกๆอย่างที่เรามี สู้ในทิศทางเดียวกันสู้ด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่เราเห็นจะคือลิเวอร์พูลเป็นสโมสรฟุตบอลที่อยู่กันแบบครอบครัว นะครับแล้วก็ ไม่เคยเห็นนะครับผมอาจจะจำไม่ได้แต่ผมจะไม่เคยเห็น ทุกคนมาพูดให้ร้ายใส่กันนักเตะมาพูดให้ร้ายใส่กัน ทางสื่อโซเชียลต่างๆไม่เคยเห็นเจอร์เก้นคล็อปสับนักเตะออกสื่อ เอาเท่าที่จำได้นะไม่มีนะครับ แกจะพูดถึงภาพรวมของทีม และตรงไหนแย่จุดอ่อนจุดด้อยจุดแข็งก็พูดไป และแกจะปกป้อง นะครับนักเตะ ในทีมเสมอนะครับหากมีใคร มาพูดไม่ดีใส่นะเวลาแถลงข่าวและแกจะมีวิธีพูดและทางออก ของแกที่มันลงได้ดีอ่ะ นะครับ ก็นี่แหละครับก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะที่ความรู้สึกมันเกิดขึ้นในการ ส่งท้ายนะครับ Last Dance นะครับเจอร์เก้น คล็อป The Boss ของเราเนี่ยนะครับ ให้ ไปพักผ่อนอย่างมีความสุขหลังจาก ลำบากตรากตรำนะเข็นครกขึ้นภูเขาเนี่ยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยกลับมายืนในจุดที่ควรจะเป็นคือทีมที่ต้องได้ลุ้นแชมป์สม่ำเสมอ นะครับไม่ว่าจะแชมป์ถ้วยไหนก็ตาม นะครับไม่ใช่ว่า4 ปีจะมาลุ้นสักครั้งนะครับ ก็ สุดท้ายก็ขอให้แกมีความสุขในช่วงเวลาที่แกไปพักผ่อนนะ แล้วก็ได้ทำอะไรอย่างที่แกทำนะครับแล้วก็ ขอให้เป็น The Kop แบบพวกเราเนี่ยตลอดไปนะครับ เจอร์เก้น คล็อป ครับผมบอกเลยว่า คุณเป็นตำนาน เป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในช่วงชีวิต ที่ผมรู้จักแล้วกันนะพูดอย่างนี้ นะดีที่สุด นะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพูด แสดงความในใจนะที่มีต่อเจอร์เก้น คล็อปนะครับก็ สู้ต่อไปด้วยกันครับ เราต้องมีความเชื่อแบบที่แกบอก นะครับ ลุยไม่ใช่เมื่อเปิดฤดูกาลครับลุยกันตั้งแต่วันนี้ต้นไปนะครับจบฤดูกาลแล้วเนี่ยแหละเดี๋ยวโค้ชคนใหม่ก็มาลุยกันให้เต็มที่นะครับทั้งส่วนของโค้ช เจ้าของทีมนักเตะนะครับ ลุยกันต่อไปและเราแฟนๆนะครับ The Kop นะครับทั่วทุกมุมโลกก็ ลุยกันต่อไปส่งกำลังใจให้ทีมกันแบบสุดขั้วหัวใจต่อไปไม่ว่าทีมจะพบกับ ความสุขหรือความทุกข์ จะแพ้หรือชนะ นะครับจะฟอร์มดีฟอร์มห่วยเราก็เชียร์กันต่อไป ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้รักคุณนะครับเจอร์เก้น คล็อปคุณคือตำนาน